ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีปลาซาบะอยู่หนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับตัวค่อนข้างจะใหญ่มากครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองทำปลาซาบะราดพริกกันครับท่านผู้ชมครับ ก็ส่วนประกอบต่างๆครับก็มีอยู่ ที่ต้องใช้ครับก็จะมีพริกครับเป็นพริกสด แล้วก็จะมีกระเทียมครับมีน้ำมะขามมีน้ำตาลปี๊บครับ ขั้นตอนทำก็ไม่ยุ่งยากแต่จะใช้เวลานิดนึงครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองทำกันครับท่านผู้ชมครับ ผัดกระเทียมก่อนครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตามด้วยพริกครับ รากผักชีครับท่านผู้ชมครับ ครับกลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชมครับ ครับอันดับแรกเราก็ผัดกระเทียมครับ ผัดกระเทียมพริกแล้วก็ รากผักชีให้หอมก่อนครับ เติมน้ำและมะขามลงไปครับ น้ำปลาครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับท่านผู้ชมครับ คนจนน้ำตาลละลาย เติมน้ำลงไปนิดนึง เติมผงชูรสไปนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้พริกราดปลาครับของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับก็เราก็นำปลาทอดครับจะใส่จานแล้วก็นำน้ำพริกไปราดครับแต่วันนี้ผมขอนำปลาทอดครับลงเข้าไปคลุกกับในกระทะครับ รสชาติก็จะได้เข้มข้นมากขึ้นครับ ครับตอนนี้ปลาซาบะทอดราดพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเราก็ไปตักใส่จานรับประทานได้ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ปลาซาบะทอดราดพริกของเราครับ ก็เป็นเมนูทางเลือกหนึ่งเมนูครับสำหรับ คนที่ชอบทานปลาซาบะครับท่านผู้ชมครับ ปลาซาบะก็เป็นปลาที่ไม่แพงนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเมนูทางเลือกหนึ่งเมนูครับสำหรับท่านที่ชอบทานปลาซาบะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ